พี่กิต หนูรู้นะว่าอันนี้คือพี่กิตอะ
อันไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าพี่บอกถาม
ไม่ใช่
อันไหน
อันไหน
ไม่ใช่ เมื่อนักโทษอย่างพวกเราต้องปลอมตัวเป็น NPC เพื่อไม่ให้ตำรวจรู้กับแผนเนียนๆที่เดินกับกลุ่มคนและพยายามทำภารกิจเพื่อเอาชีวิตรอด ครั้งนี้ใครจะเนียนกว่ากันระหว่างตำรวจหรือคนซ่อน
ฉันเนียนสุด
เฮ้ยผม
คือนักโทษ
ตึง
เฮ้ย จุ๊บแจงเธออยู่ไหนอะจุ๊บแจง
โอ๊ย
ใครใครเป็นนะอยากรู้ใครเป็น
ณบัดนี้เราจะค่อยๆเดินตรงไปเรื่อย
พี่ไม้อะดิเป็น
ๆเร็วยังไม่มีใครทำภารกิจอะไรเลยเหรอ
เราก็มือไวซะด้วย
อุ้ยมีคนทำภารกิจแล้ว
พวกนายอยู่ที่ไหนกันเหรอ ฉันบอกฉันบอกไว้ให้นิดนึงก็ได้ ฉันอยู่บริเวณแดงๆอะนะ
เฮ้ยร้านขายเสื้อผ้าเปล่าร้านขายเสื้อผ้าดิ
ไม่น่าใช่นะ ฉันอยู่ในท่อนะ
ไอ้เสร็จหนูกระเป๋าหนูเอาไปเรียบร้อยหยิบใส่กระเป๋าตัวเอง พี่ไม้หนูใบให้ว่าหนูอยู่กับตัวหนูอีกสามคน
เออ ฉันใบ้ให้ก็ได้ว่าตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในสถานที่ลับ อับชื้น
รู้เลยไอ้ปังอยู่ไหนไอ้ปังอยู่ห้องอบพิซซ่า
อ้าว
ตอนนี้ฉันฉันรีบดีกว่าฉันต้องหา
อ้าวหนูก็รู้แล้วพี่แจงอยู่ห้องอบพิซซ่าเหมือนกัน
อุ้ย quest รัวๆเลย quest รัวๆเลย
สวัสดี
มันเดิน
สวัสดี เฮ้ยพวกเราสามารถเห็นกันเองได้นะมันจะมีความแบบไอ้นี่ปะ มันจะเหมือนมีตัวอะไรสิงอยู่ข้างในเอ้ย
อุ้ย ตะไว้ตายตะไว้ตาย
งัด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 แงะแงะ
และตอนนี้เป็นรอบพิเศษ
อุ้ย
sheriff จะมีสิบหัวใจ
โอ้โห sheriff ยิงมันๆน่ะ
ตาย
เอาล่ะครับฉันว่าฉันจะต้องเอ่อไปแถวแถว ห้องขังหน่อยอะนะขออนุญาตไปที่ห้องขัง
เออ
ฉันไปด้วยฉันไปด้วยฉันไปด้วย
อยู่ตอนนี้ฉันขโมยไม้อยู่ เรียบร้อย
ดูหลังหน่อยนึงดูหลังหน่อยเออปลอดภัยเอ้ย
ไอ้ไอ้บัตรเครดิตใครอะ
ห้องขังอุ้ย
พี่แป้งไม่เห็นพี่แป้งนะ
อุ้ยทำบัตรเครดิตอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอะไรจุ๊บแจงอะไรอะไร
ไม่เห็นนะพี่อยู่ตรงนั้นนะ
เห็นอะไรไม่ไม่เห็นบ้าหรือเปล่า
หนูไปหยิบไม้มาเรียบร้อยละเดี๋ยวหนูไปหนูจะท้าความตายดีกว่า
สังเกต
ไม่รอแล้ว
นี่เจ๊แป้งหนูท้าความตายดูเจ๊แป้งดูหนู
อุ้ยเขายิงใครอ่ะ
ฉันต้องรีบหาของในตู้เย็นกินก่อนก่อนที่นายอำเภอจะเห็น อร่อย
เขาสุ่มยิงเขาสุ่มยิงเขาจะหมด
เธอยังไม่ออกจากคุกอีกเหรออีกกี่วันเธอถึงจะออกอ่ะ
ทำ quest กันรัวๆตอนนี้
เธอติดคดีอะไรมาเนี่ย
อันนี้
บอกเชียวว่าอย่าเอาไม้จิ้มฟันไปฆ่าคน
ฮะหนูฆ่าคนด้วยไม้จิ้มฟันได้เลยเหรอเนี่ย
อุ้ยโดนใช่พ่อกู
เฮ้ยมีคนมาต่อยลูกกรงอ่ะพี่ขิดปะเนี่ย
ของจริงหรือของปลอม
ของปลอมของปลอมของปลอม
หนูว่าเขาจะยิงหนูแล้วล่ะ
เดินเดินฉันเดินออกก่อนฉันเดินออกก่อนฉันว่าเขาเริ่มเขาเริ่มสงสัยฉันละเขาเสงสัยฉันแล้ว
หนูก็เช่นกัน
นี่แกหรือเปล่า
เขายิงแน่
อุ้ยอุ้ย
โอ้เขายิง innocent
ยิงมั่วซั่วเลย
แต่เขามีหัวใจเยอะไงเฮ้ยอีกแค่ห้าวินาทีพวกคน
หมดเวลา
ทุกคนห้าวินาทีห้าวินาที
เดี๋ยวหนูไปวิ่งล่อเขาเลยหนูวิ่งล่อให้หนูวิ่งล่อให้
แล้วเราเสร็จแล้ว
เฮ้ยรอบนี้ใครจะได้เป็น
อ้าวผมเป็น sheriff
ยังเป็นคนขี้คุก
ตอนนี้ฉันก็เป็นคนคุกเหมือนกันแต่เป็นคนคุกที่อยู่ในโรงแรมนี่มันเป็นภัตตาคารสุดหรูจริงๆเลยนะ
เฮ้ยเป็น sheriff สามคนเลยอ่ะ
สามคนแน่
ถามจริงมันยากเกินไปปะเนี่ยเอ้ย
อืม
อ่ะหนูจะใบ้ให้ว่าหนูอยู่ใกล้ๆตัวหนูอะ
แล้วภารกิจของฉันคืออยู่ในสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงมากๆอ่ะ
หนูหนูอ่ะหนูใบ้ให้ว่าหนูกำลัง
ไม่ได้การแล้ว
หนูกำลังเดินตาม
ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
เดินตามพี่สาวตัวเอง
ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุ
นอกเหลือสามคน
ด
โอ้โห
ไม่เข้าใจได้ทำไม
คนที่อยู่ใกล้ตัวฉันมันตายไปหมดแล้ว
เหลือสล็อตกับใครคนบ้านอีกคนนึง
ไอเราก็เดามั่วยิงมั่วไปโดนเฉย
ภารกิจของฉันทุกคนรู้ไหมว่าภารกิจของฉันอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
ภารกิจของฉันอยู่บริเวณที่นายอำเภออยู่นั่นเอง
เฮ้ยนายอำเภอนายอำเภอยังโหดอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
แมนมิดฉันเห็นนะแมนมิดนายยิงตัวฉันอีกคน
เหลือใครนะเหลือเหลือสล็อตกับอีกคนนึงนะ
งานเยอะอยู่
พี่แป้งเหงื่อแตกพี่แป้งเหงื่อแตก
แป้งแป้งกำลังแบบ
หืม
ลักอ่ะ
มันก็ใกล้
คนนี้นี่ไอ้ว่าแล้วมันเดินนิ่งๆไงมันเดินนิ่งๆมันเดินนิ่ง
ๆไม่น่าพูดเลย
อะไรแจงจะบอกว่าแจงอะมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าพี่คือคนไหน
พี่โมเป็นใคร innocent
แล้วพูดว่าแป้งเหงื่อแตกแป้งเหงื่อแตก
ๆอ๋อเรียบร้อย
เดียวอ่ะ
เลยและเกมกำลังจะจบลงโอ้โหตอนนี้ประชากรการเป็น NPC ของพวกเราแต่ละคนโดนกำจัดหมดแล้วเหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นและเกมจบ
โอ้โห แพ้ได้ไงอ่ะ
ทำคะแนนมาได้ดีตลอดเลยอ่ะแล้วดูดิ
ไม่เกี่ยวเลยแจงไม่รู้ด้วยซ้ำ
เป็นฝ่ายชนะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่คือคนไหนอะแค่บอกเฉยๆว่ามันเหลืออยู่แค่คนสองคนพี่น่าจะเหงื่อแตกไง
อุ้ยหนูเป็น sheriff
อุ้ย
เราเป็น
โอ้ยฉันได้เป็นคนคุกอีกแล้วอ่ะได้เป็นนักโทษตลอดเลย
โดนแน่หนูเป็น sheriff
ไม่นะ
หนูพร้อมแล้ว
เดิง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 
โอ้ยหิวน้ำจังเลยไปกดกดน้ำกินนี่หว่า
เออหิวน้ำเหมือนกัน
เดิงเดิงเดิงเฮ้ยมันมีคนเดินตามฉันตลอดเลยอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย
โอ้ย one life
วันไลฟ์นะวันไลฟ์
ปางเหลืออยู่หนึ่งชีวิตเหรอ
ไม่สองชีวิตพี่
ต้องรีบแล้วจะต้องต้องรีบแล้วภารกิจปริศนาของฉัน
เดี๋ยวนะอันนี้มันแปลกๆอ่ะ
แบบอยู่ในสถานที่
เจ๊แป้งหนูไม่อยากบอก
ก็ว่าตาย
แต่ว่าตัวเจ๊แป้งมีกระดูกหัวกะโหลกขึ้นด้วยอ่ะ
เออลองยิงดูปางคนนั้นอ่ะ
อย่านะ
ลองยิงดูปัง
ปางเจ๊ขอชีวิต
ใช่หรือเปล่าวะ
เจ๊ขอชีวิตเถอะนะ
ปางยิงดูไอ้ที่มันทำงานอยู่นั่นน่ะลองยิงดู
เอาโดนเฉยเลย
ปางเจ๊ขอชีวิตเถอะนะ
โอ้
หนูไม่กล้ายิงอ่ะ
ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ
ใช่ปางตัวนั้นนั่นแหละ
เอางี้ ปางปางหลับตา
โอ้
ปางหลับตา
ไม่เดี๋ยวหนูเดินตามอ่ะ เจ๊
มันวิ่งไปแล้วไม่เอ็น
เจ๊อย่าวิ่งดิไอ้หนูไม่ได้ทำนะเห็นไหมว่าหนูไม่
พี ซีวิ่งวิ่งไม่ได้ โอ้โห
โอ
ได้ทำ
้
แป้งโดน
ฉันจะจะตายคากระจกอะ
ไอตัวนี้มันก็แปลกๆนะเนี่ย
โอ้ยถ้าเราไม่ได้ทำ quest นานแล้วนั่น
อ้าว
มันมีคนมองฉันตายอยู่ไอจอนั่นคือจอตัวจริงหรือเปล่าที่
มันเสร็จแล้วเว้ยเสร็จแล้วเว้ย
พี่กิต
ที่มองเห็นเจ้
ฮะ
ไม่จริง
หนูรู้นะว่านี่คือพี่กิตอ่ะ
อันไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อันไหน
อ้า
อ้าว พี่บอกถาม
ไม่ใช่เหรอ
อันไหน
อันไหนอะ
ไม่ใช่ เอา
อ้าว
งงเลย
ละถึงเวลาที่ฉันจะต้องหาแล้วภารกิจของพวกนายยังไม่เสร็จสินะไอ้ยมันมีคนวิ่งโอ้โหพี่โม
อ้าวชาโม่โถ่เอ๊ย
โอ้ชาโม่วิ่งอ่ะ
พี่จะทำ quest เสร็จแล้วจะทำ quest เสร็จแล้ว
ประเด็นคือ
โอ้สุดยอด ๆ
ฉันรู้แล้วพี่โมนายเป็นคนใบ้
ว้าอ้า
sheriff ในขณะที่นายก็เป็นนักโทษเหมือนพวกเรา
เออนายไส้ศึกเหรอ
แกมันไส้ศึก แกมันไส้ศึก
ไม่มีสัจจะในหมู่
อุ้ย
เฮ้ย
โจร
และรอบ
อุ๊ย
ฮะ
นี้ฉันได้เป็นคนซ่อนอีกแล้
เป็น sheriff
คริมินอล
ว
จุ๊บแจงไปอีกแล้วเหรอ?
ใช่จะเป็น sheriff
อุ้ย เอาแล้วตัวตลกจะเจอพี่กิตหรือไม่เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงปาง
อุ๊ย
หนู
แต่เป็น innocent
เออ แล้วจุ๊บแจงทำไม
หนูคิดว่า
เฮ้ยจอยิง
มีหัวใจเยอะจังอะ
หนูจะใช้สเต็ป
ผ้าหนอยิงผ้าหนอ
เราใช้ Robux
โอ้ จุ๊บแจงซื้อหัวใจเพิ่ม <laughs>
โอ้ หัวใจจุ๊บแจงเยอะมากเลยดูพี่โมพี่โมเท้าไฟอยู่ข้างหลังจุ๊บแจงพี่โมเท้าไฟ
พี่จะอย่างโกงอ่ะ
อืมใช่เหรอ
มันคืออะไร ชาโม่เท้าไฟอะ
จุ๊บแจงเธอไม่ต้องหาตัวฉันหรอกเพราะตัวฉันตุยไปแล้วเธอจะมาหาฉันทำไมล่ะ
เอาพี่ตายเพราะอะไรอ่ะ
ฉันตายเพราะไอ้
โดนคนอื่นยิงไง
โอ
มันมีคนหนึ่งมันยิงฉันอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่กิต
้
โอ้โฮ จุ๊บแจงยิงรัว
อ้าว
ๆ <laughs>
โห สุดยอดเกินไปแล้ว
อืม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 
นายอำเภอจุ๊บแจงเขาได้ฆ่าไปทั้งหมดสองคนด้วยกัน
เฮ้ย เหลือเหลือกี่คนเนี่ย
และตอนนี้เอ้ย ปางเธอกำลังทำภารกิจท่ออยู่ป่ะน่ะ
เหลือเหลือชาโม่กับปางเหลือชาโม่กับปาง
เหลือใครเหลือใคร
ไม่ใช่ไม่ใช
เหลือผ่มผมยังอยู่
ชาโม่กับปางจริงว่ะ
เอ้ ย
หนูอ่ะจะ
เหลือแค่พี่โม
หนูกะว่าจะเนียน
พี่โมแอนปรางนะครับ
จุ๊บแจงมันไปอัปเกรดพลัง
เอออัปเกรดพลังมา
ตอนนี้
โอ้โฮ
sheriff นี่ค่อนข้างอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนนะเขาเขาดูจาก
โอ้โฮ
อุ้ย innocent
แนวสูงนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นพี่โม The Flash หรือเปล่า
พี่กิตตายยังอ่ะ
โอ้ ตายแล้วคุณปาง
ที่กำลังเดินแบบ
ตายแล้ว
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บแจงยิงพี่ตาย
ชาโม่กับปาง
ปึ๊บปึ๊บ
ผมอยู่ผมอยู่ผมยังอยู่
ฉันจะดูจากด้านบน
อุ๊ย
เฮ้
เฮ้ยจะเหลือใจ
จุ๊บแจง
ยข้าไม่ตายสักที
เดียว
จุ๊บแจงจะกวาดหมด หมด หมดหมู่บ้านแล้วนะ
ไอ้ปาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อย่าเขาทำกันก่อนอ่ะ
จุ๊บแจงโอ้ ยจุ๊บแจง
โอ้ ของจริง
ไอ้ปางไอ้ปางกำลังต่อยไอ้นี่อยู่เลยเออฉันพลาด
เฮ้ย
ต่อยยา
เหลือชาโม่คนเดียวแล้ว
ตอนนี้นายอำเภอเหลือแค่จุ๊บแจงเท่านั้นนะครับผม
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วชาโม่กับจุ๊บแจง
เอาล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ
ยังไงยังไงพี่โมคนนี้พี่โมเหงื่อตกแล้วเหรอ
จุ๊บแจงคิดว่าคนไหน คนนี้หรือเปล่า คนนี้เปล่า
ไม่ใช่
โอ้โฮ <laughs>
รู้ได้ไง อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
มันเหงื่อแตกเหรอ?
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เดา
ขี้โกง
เหงื่อแตกไง
เฮ้ย
กาโม่เดินเหงื่อแตก
แลกกันหนึ่งหัวใจที่เหลือ
จุ๊บแจงสุดยอดจริงอ่ะ
เวอร์อะ
แต่พี่แจ็คขี้โกงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
แป้ง
เอาล่ะท่านผู้ชมที่เคารพณตอนนี้ฉันเป็น
<chuckles>
sheriff นะจ๊ะและเราอยู่ในห้างสรรพสินค้าชื่อดังเอ้
โอ้โฮ โอ้ คนพลุกพล่านกันน่าด
ย
หัวหน้าคูรับ
พี่กิตมีใครที่แบบน่าสงสัยป่ะเอ้ยจุ๊บแจงเดินเดินอะไรแปลกๆวะเนี่ย
เออจุ๊บแจงคนเนี้ยเออจุ๊บแจงคนเนี้ยยังไงเนี่ย ฮะ ยังไงเนี่ย หือ เหงื่อแตกไหม
เออเออเออฉันว่าเดินแปลกๆนะเดินเดินดูตุกๆเดินดูแบบเหมือน
เหงื่อแตกไหมเหงื่อแตก <chuckles> คุณจ่อไว้คุณ
เอ๊ะถ้าเขาถ้าเขา
เหมือนพยายามเบี่ยง
จ่อไว้ก่อน
ไม่ใช่อ่ะ
เบี่ยงอ่ะ
เขาจะพูดว่าเขาไม่ใช่
เดี๋ยวฉันขอเดินไล่ดูก่อนแป๊บนึงไม่ใช่หรอปาง
อืม อืมไม่ใช่เหรอ?
อ่ะหนูยิงให้ดูไปละอ่ะอ่ะเห็นไหม
อ้าว
เอ้ยไม่ใช่จริงด้วย
Innocent
innocent
innocent เลยไม่ได้ไม่ได้
อย่ามามั่วได้ปะ
เฮ้ย
อุ๊ย
พี่แจ๊ค
แต่ว่าต้องมีใครแอบ
อะไรอะ
เจ๊แป้งเจ๊แป้ง
มองเราจากในร้านพิซซ่าว่า
เฮ้ย
อุ๊ย
ไงจ๊ะ
หยิบหยิบผิดคน
อุ๊ย ไม่นะ
เฮ้ย เราสามารถเพิ่ม Robux เพื่อเอ้ย
อ้าว เสร็จแล้ว หนึ่ง
อ้าว
มาปาง
เออ
ไม่
หนูตายแล้วอะ
ดูก่อนนะคนอย่างจุ๊บแจเนี่ยเขาจะเขาจะเดินบริเวณพวกเรานั่นแหละเขาจะไม่ค่อยแบบอะไรเท่า
ไม่เลยเหรอ
อ
ไหร่
คุณนี่ก็ดูมั่นืใจเนาะ
ม
เออมั่นใจเกินไป <laughs>
อุ๊ย นี่ไง <laughs>
รู้ได้ไง
ใจจริง
รู้
ทำ
มั่นใจ
ได้ไง
หวาดเสียวจังเลยอ่ะ
มากว่าในอำเภอคนนี้ขอเป็นคน
โอ้ เต็มๆ
โอ
ดีของเธอไอ้ฉัน
้
ไปแล้ว
กระรอกตายแล้ว
ว่าฉันว่าในร้านเสื้อในร้านเสื้อดูดูดีในร้านเสื้อดูดี
เฮ้ย
ยิงเลยแป้งตัวนั้นยิงเลย
เฮ้ยแป้ง แป้งยิงเลยตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นเดี๋ยวผมยิงตรงนี้
โอ๊ย
โอ๊ยอื้อฮือ
เอาไม่ใช่สัก
เฮ้ย
เหลือ
ตัวเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเท่ากับว่าตอนนี้น่าจะเหลือพี่ไม้ตัวจริงแล้วล่ะมันมันทำงานยากแล้วเรายิง innocent จะหมดแล้ว
นู่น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 เจ๊แป้งเจ๊แป้งมันเข้าร้านไอ้นั่นไปแล้วร้านข้างหน้าร้านข้างหน้า
ไอ้ปาอย่า spoil
ร้านไหนร้านไหนร้านไหน
vending vending หลังเจ้หลังเจ้
อย่า spoil อย่า spoil
โอเคโอเค
ไอ้ปาอย่า spoil ให้เขาเล่นเอง
เออ
ไม่เอาอยาก spoil อยากเล่นด้วย
อย่า spoil ดิ
ผมตายแล้ว
อ้าวจะเจอมันแล้ว
เฮ้ย มันจะวิ่งหนีแล้ว
เจอมันแล้ว
มันวิ่งหนี
อยู่ในท่อจริงๆด้วยมันแอบท่อมันเข้าท่อมันเข้าท่อหนีท่อเข้าท่อหนีท่อไปไหนแล้ว
มันวิ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แป้งแป้งแป้ง เขาวิ่งออกไปถึงไหนแล้วแป้ง
เอาเหรอ นี่มันไม่ทำ quest ด้วยมันไม่ทำ quest
<laughs> กะโหลกขึ้นหัวเลย มัน มัน มันไม่รอดหรอกนะ
ใช่มันไม่ทำ quest
กะโหลกมันขึ้นหัวขนาดนั้นจะรอดยังไง
สุดยอ
ก็เหลือคนเดียวโถ
อย่าเล่นด้วย
ดมาอีกสักแมตช์หนึ่งดีกว่าเฮ้ย
อุ๊ย
Criminal
ครั้งนี้ฉันได้เป็นนักโทษ
หนูเป็น
อุ๊ย
ฉันเป็น sheriff อีก
sheriff
จุ๊บแจง
แล้ว
เฮ้ยจุ๊บแจงเป็น
จุ๊บแจงกับปาง
sheriff นี่ฉันฉันบอกเลยฉันออกฉันแอบก่อนเลยดีกว่า
เดี๋ยวหนูขอดูก่อน
อุ๊ย
น่าจะหาไม่ยาก
อืม
หรือเปล่านะ
เฮ้ย
อือฮึ
รู้ได้ไงว่าหาไม่ยาก
อาจจะแอบเป็นก้อนหิน
รู้ได้ไงจ๊ะ
อาจจะแอบเป็นก้อนหิน
เดี๋ยวหนูไปยืนเดี๋ยว
อุ้ยแล้ว
ก็ได้
เดี๋ยวไปยืนจ้อง
ภารกิจ เอาจริงนะภารกิจที่ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงเกินภารกิจสุ่มเสี่ยงเกิน
นี่ใช่ไหมล่ะ ภารกิจรถไฟหรือเปล่าล่ะ
ไม่มี
ภารกิจอะภารกิจที่มันอยู่แบบ
รถไฟอะไรบ้าบอ
ไม่ริมอะภารกิจมันไม่ริมอะเพื่อน
ภารกิจอยู่ในห้าง
เฮ้ย
ปั่น ปั่น โดนปั่น
คนนี้หรือเปล่าคนที่หนูยืนตามหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยนึกว่านึกนึกก็นึกว่าใช่นะเนี่ยแป้งที่ขับ
เฮ้ย
อ่ะหนูลองดูแล้วกัน
ขึ้นไปขับรถไฟเมื่อกี้
เฮ้ยใช่ด้วย
โอ้โฮ
<chuckles>
ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ไงอ่ะ
ใช่
ไอ้บ้า ตามมาตั้งแต่ต้นหัวขบวนรถไฟจนท้ายขบวนรถไฟก็ยังไม่หนีติดหนึบเกิน
โดนได้ไงอ่ะ
ไม่รู้แค่เดินตาม
ตอนนี้ปางกำลังโก้งโค้งให้กับพี่โมอยู่ครับ และเขา
คนนี้หรือเปล่า
เฮ้ย รอบนี้จะไม่แม่นว่ะปางฝากด้วยนะ
เขากำลังเดินตาม
ไม่เอา
พี่โมเหงื่อตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เขาเดินอย่างใจเย็นและเดินกลับหลังออกไป
<laughs> พี่โม
อุ้ยเสียวเสียว
พี่แจงอันนี้หรือเปล่า
ปางเจ๊ว่าเขาเขาวนๆแปลกๆนะเขาดูวนๆแบบว่าโลกๆอ่ะเจ๊ว่าสักสัก
เออใช่ แต่หนู
เฮ้ย
ทีไหมสักที
ปางฉันเหลือหัวใจเดียว
เจ๊แป้งขี้โกหก นี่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 หนูว่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า
สวัสดีชาโม่
ใครรอดบ้างอ่ะตอนนี้
อ้าวตายแล้วบาย
โอ้
เราได้สูญเสียไอ้ปางไปแล้ว
ตาย
พี่แจงช่วยด้วย
จุ๊บแจง ตอนนี้เหลือเยอะมาก
ช่วยยังไงอะ
เหลือพี่ไม้พี่กิตพี่โมและกระรอก
สู้เขา
โอ้โฮ ตาไม้ตายแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยแม่น
พี่ไม้
ได้ไงอ่ะ
เกิน
พี่ไม้นายไปทำอะไรให้เอ้ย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 กระโดดนั่นหรือเปล่า
แค่เดินติดเอง
จุ๊บแจงมันกระโดดนั่นหรือเปล่า
อุ๊ย
นานนาน
นั่นไง
โอ้โฮอย่าง
มันล้อ
เขามอบ
โหดอะแม่น
หลอก
ๆ
มันล้อหลอกพี่ไว้พี่แจง
เขามอบเขามอบ
เออแต่จุ๊บแจงมัน
หมอดูแม่นๆ
เออเขามาล่อล่อ
สุดท้ายแล้วไงดูสุดท้ายแล้ว
เขาบอกว่าเอ้ยหัวใจดวงสุดท้ายนี้ผมให้พี่นะอ่า
เฮ้ย พี่โม่หรือเปล่าที่ยืน
ตอนนี้เหลืออีวากับ
เฮ้ย
ดูอยู่อะ
ชาโม่
มีคนกำลังกอดอกอยู่บริเวณ
ไม่ มันแค่ดูไง
ป้าย wanted อ่ะ
มันแค่ดู
อ๋อแค่ดูเฉยๆเหรอแค่ดู
ไอ้แน่นอนไอ้เนี่ยชาโม่อะมันชอบกอดอก
จริง
อ่า
เออลองยิงดูลองยิงดู
<laughs>
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้จุ๊บแจงหนึ่งหัวใจกับอีก
<laughs> อย่ายิง
<laughs>
สองคนเขาจะสามารถทำภารกิจนี้ได้หรือไม่
พี่กิตตายไปยังพี่กิตตายยัง
พี่กิจยังไม่ตาย
พี่กิจยังไม่ตายไอ้ไรที่ต่อยคอนเทนเนอร์นั่นคืออะไรอะครับ
นี่ป่ะ
เขาทำ quest หรือเปล่า NPC อ้า นี่มันวิ่งแปลกๆจุ๊บแจงมันวิ่ง
อันนั้นแน่
โอ้
แปลกๆ
เอาวิ่งอ่ะใช่
<unintelligible>
คน
มีคนเป็น
แล้วคุณวิ่งทำไม
คนโลกอะพี่กิจถ้าถ้าพี่กิจนี่จุ๊บแจงมันไม่
เออโลกเกิน
สงสัยนะเนี่ย
พี่ไม้ตายยังพี่ไม้ตายยัง
ตายแล้ว
พี่ไม้ตายแล้วตายแล้ว
เหลือใครอ่ะ
พี่โม
เหลือพี่โมไงล่ะ
เหลือชาโม่เหลือชาโม่
แล้
ชาโม
นี่เหรอ
วจะรอดไหมเนี่ย
ผู้แนบเนียน
โอ้โฮ ชาโม่ โอ้โฮ จุ๊บแจง จะจ่อชาโม่งี้เลยเหรอ?
เอ้ยจ่อมาไหมอ่ะ
พี่แจง อาจจะหลอก
อ้า
โอ้อา
ก็ได้
โอ้โห เหนื่อยว่ะ
โดนหลอก
เย้
ชนะเฉย
และแล้วพวกเราก็เป็นฝ่ายชนะ
ใช
โอ้โห
่
ด
ถือว่าครั้งูนี้เนี่ยพวกเราเนียนใช้ได้เลยนะทุกค
โอ้โห
นพี่โมเนี่ยเป็นเดอะแบกของทีมในวันนี้จริงๆก็เอาเป็นว่าใคร
ผมไปส่งหมดเลย
ผมมีรางวัลไหม
ที่ชอบเกมนี้นะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยและอยากให้เราเล่นเกมอะไรต่อไปคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย